เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะฮะ เมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลย
อันนั้นคำผมไม่ใช่เหรออืม
<laughs> เราสองคนเนี่ย อืม
ติดลมติดลมอืมติดลม
อืม ติดใจขอไปต่อละกัน
ได้
นะฮะ
อืม
ไปต่อ กติกาเดิมไม่ยี่สิบ เราไม่นอน
โอเค
<laughs> โอเคมา
รอบนี้เราลองเปลี่ยนบ้างไหมเปลี่ยนไปเป็นข้างบนยี่สิบบ้างไหมข้างล่างไม่เอาคูณอย่างเงี้ย
เอาจริงเหรอ
ก็ไม่รู้ก็เราลองทำ challenge น่ะ
อืม อ่ะ ลอง ลอง ลองข้างบน
อ่าลองดูอ่าลองลองลองดูข้างบนบ้างไงเราก็ต้องพลิกแพลงสิ
อ่ะมามาอ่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 าเออลองลอง เอา
อืม
ไม่ได้เลยนะกูเนี่ย
หาอะไรทำไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
ว่างแหละ พวกมึงเนี่ยงานการไม่มีทำแล้ว
ใช่ นี่ไง
นี่ไง งานการไม่มีทำเหรอพวกมึง
<laughs> ก็เราอยากรู้ไงถ้าสมมติเราลองคูณแปดยี่สิบครั้งเป็นไง
เออ
เออเราไม่เคยลองไงเรามัวแต่ไปคิดว่าตัวคูณไงแต่จริงๆตัวคูณสำคัญกว่านะแต่เราอยากอยากอยากลองดูไงใครมีปัญหาอะไรวะก็เงินกูอ่ะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ
อืม อ๋อ อ่ะ เออ ใจเย็น ใจเย็นดิ อืม
ก็ทำคลิปเพื่อความบันเทิงไง
เออ มึงจะเล่นบันเทิงกับคนดูแล้วอ่ะ
เออ
อืมได้ที่ไหนอ่ะ
เออ อืม
เฮ้ย อย่าบอกนะ
มีช่วงทีเดียวทีเดียว
ช่วงเออช่วงนี้นะ
ถ้าสมมติสมมติรอบนี้ก็ติดก็เราก็ได้ดูกันต่อไปแล้วก็หมุนหมุนไปปกติหมุนตามสันดานเราอ่ะเออ
เออ เออ เออ
หมุนยังไงให้ได้ตังค์อย่างนี้ดีกว่า
เออ เอ้ย เนี่ย มัน มันจะจบใน อี พี เดียวทุกคลิปไม่ได้หรอก
อืมแปลกๆอืม
เออ ข้างล่าง <laughs> เอ้ย
อ่ะอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
อ่ะ
ลองก่อน ลองก่อนลองลองก่อนลองก่อน
ลองลองลองก่อนลองก่อนแล้วรอบต่อไปก็ยี่สิบล้วนยี่สิบล้วนเออเออยี่สิบล้วน
เออ เออ ลองก่อนเนี่ยแม่งไม่แม่งไม่ตื่นเต้นไง อืม
อะไรจะรู้คูณแปดว่ามันจะแตกดีไหมรอบที่แล้วแตกมาเท่าไหร่หมื่นสามป่ะประมาณหมื่นสาม
อืม เออ หมื่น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 กว่าบาทละ หมื่นกว่าบาท คิดว่า
เราเรามาทำเราเป็นแบบอืม
เออ เล็กตัวเล็กตัวน้อยแล้วกัน
อารมณ์เหมือนอะไรนะ Slot Lab เหมือนหนัง
อืม
Ghost Lab ไงเรา Slot Lab อืม
อ๋อ อ๋อทดลอง ทดลอง
ทดลองทดลอง
ทดลองเหี้ยนั่งนี้ <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้
<laughs> เอาเผื่อเอาเผื่อมีคนเขาอยากรู้ไงครับ
ลูกอะ ลูกอสุรต่านมั้งมึงเนี่ย
<laughs>
รวยจริงๆ อืม รวยไม่ รวยไม่เกรงใจใคร
ไงเป็นไงร้อยกว่าบาทแน่เอออืม <laughs>
อืม <laughs> เอาปรบมือให้เพื่อนกูหน่อย เล่นอะไรของแม่ง
เอามันก็ต้องมีไงมันก็ต้องมีแบบนี้ไงเออ
อืม ใช่ไหมล่ะ
ใช่เราก็ต้องอยากลองดู
อืม
รอบนี้ไม่ถือเป็น challenge ก็ได้เอาถือเป็นความว่าผมเสือกรู้เสือกอยากรู้แล้วกันอะ
เสือกอยากรู้
เออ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 รอบต่อไปยี่สิบบนยี่สิบล่างอืม
อืม อย่าไปพูด อย่าพูดอะไรพล่อยๆอีก เออ
<laughs>
มึง
ไม่ท้าทายเลยเราลงทุนเท่าไหร่เออต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเราลงทุนไม้นี้สองพันเราได้พันแปดเราได้พันสองแล้ว
อืม
เออไอ้ไม้อื่นที่แตกไม่นับ
อ๋อ
<laughs> เออพยายามหาพยายามหาเหตุผลให้รู้สึกไม่แย่
อืม อืม เอ๊ะ
อ้
นะ พิสูจน์แล้วว่า
ไม่ดี อืม
<laughs> เออยังไงยังไงคูณก็ดีกว่า
อืม ใช่ ไป คูณยี่สิบนะ
อ่ะลองเออเออคูณยี่สิบลอง
คูณล่างยี่สิบอ่าคูณล่างยี่สิบ
อ่าครับ
เพื่อการันตีว่า
อืม
ดีกว่าเห็นเห็นอ่า
อ่า
ดีกว่า
ดีกว่าจริง
อืม
ดีกว่าอย่างไร
ดี นี่ไงล่ะเนี่ย
นี่ไง
เออ
ดีกว่ายังไง
ไอสัตว์ได้ตาเมื่อกี้มันยังไม่พอไม้เมื่อกี้เลย
อืมเอ้ย
เอ้ย มันมาบ่อยจังอ่ะ
เออล่อหน้าล่อตาได้เนี่ยอาแปะบอกมาเลยมาเลยลูกหาแปะบ่อยๆ
เออ อืม อืม นี่
<laughs> เบรกไม่ทันเบรกไม่ทัน
เบรกล้อยกเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เออ
อืม
จูบท้ายรถเขาเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อืม เบรกช็อตเมื่อกี้ตกใจกันทั้งซอยนานาเลย อืม
ไป
มา รอบนี้แหละ
รอบนี้แหละเออ
คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปอ่ากัดสั้นๆกระชับเจ๊งคือเจ๊งอืม
อืมอืม เออ เออ ได้คือได้เออ
เออ ได้คือได้ โอเคครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูตรห้าสิบ สูตรห้าสิบ เออ
อืมสูตรเหี้ยแม่ง
มา เออไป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 
นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่งอืม
ไปหน่อยหนุ่ม ไปหน่อยหนุ่ม
ไปลองอีกลองอีก
ไป กด
ไป ท่านของกูอ่ะ เออมาได้สองคนอย่างเงี้ยใครเขาคนดูเขาจะฟังใครอ่ะทีเนี้ยฟังไม่รู้เรื่องทั้งคู่เลยอ่ะ
เอ อ ใช้เมียง
เชียงใหม่
เออ เร็วอยู่ เร็วอยู่ เล่นทุกวัน ลำล่าสุดเมียสะกิดถามว่ากลางคืนเป็นไร เห็นว่าชายเมียงคนเดียว ละเมอไปแล้ว
เอาสิเอาสิ
ก็สั้นๆ ง่ายๆ
อืม
เห็นไหม
เออตะกี้
อยากเจ๊งจังเลยครับ
อืมตะกี้กี่บาทนะ
พันสองแปดสิบ
โอ้โห
อันนี้เข้าทีเดียวว่าได้คือเริ่มก็ว่า
จำนวนชัดมากพันสองแปดสิบศูนย์บาทนี่ฮานะ
โหมีแต่ศูนย์บาทเคยเจอกันนู่นน่ะ ไอแมวแมวแมวกวักอ่ะ
แมวกวักศูนย์บาทนะ
อืม เคยเจอไปทีหนึ่งหน้าจีน เอ๊ะแปลกๆนะ
ยังไงฮะเรา
หน้าจีน อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอบนี้ไปถึงนู่นเลยนะน่ะ
อู้อู้
อืมโหไม้เดียวได้มากกว่าผมอีก
อืม
โอ้มาแล้ว อุ้ย ไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆเลย
อืม
เออ โอ้โห
เรื่อยไหมล่ะมึง
ก็นะ
ก็
ยังไงตัวคูณก็สำคัญกว่า
ก็ก็เท่านี้
ไม่ ไม่น่าทำอะยังไงตัวคูณมันต้องสำคัญกว่าอยู่แล้วอะ
อืมอืม แต่ก็ก็มันไม่มันก็ไม่
ตัวคูณน่ะสำคัญใช่ไหมแต่จริงๆผมอยากเป็นคนสำคัญของคุณมากกว่า
อืม อืม
โอ้ย ปิดคลิปเลย ปิดคลิปเลย
เออ
เออ
อืม
สรุปเจ๊งไหม
อ่ะก็เจ๊งแหละเหมือนเดิม
โอเคครับ ถ้าสมมติใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครต์ ให้ด้วยนะครับ